สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ PCF ครับ ในช่อง Pink Car Food ครับ วันนี้มาอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า Zanis นะครับ สาย roam นะครับผมได้จับป่าวันนี้จะเป็นเช่นไรครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ รับชมในเกมเลยครับ ว่าจะเป็นเช่นไรครับ Zanis ป่าครับ จากสายโรมมิ่งครับผม ครับผมตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เรามาดูตัวละครฝั่งของเราก่อนนะครับ ฝั่งเรามีอาเลเตอร์นะครับผมมีอันเลน มีฟลอเรนติโน มีไวโอเลตแล้วก็ผมนะครับ รับหน้าที่เป็นป่าจำเป็นครับผม ว่าจะมาโรมมิ่งนะครับ ไม่มีใครกดป่าเลยต้องกด Zanis มานะครับ จะเป็นอย่างไรเข้าไปรับชมในเกมกันเลยนะครับ มาแล้วครับ Zanis ป่านะครับ จากสายโรมมิ่งครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน เป็น นี่ครับผมเป็นชุดที่2นะครับผม มีออก ดาบแดงนะครับ ดาบป่านะครับ แล้วก็รองเท้าเป็นกันสถานะนะครับ Broken Spear นะครับ Ohming Arm แล้วก็เป็น Phoenix Tooth นะครับแล้วก็ใต้เกิดครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ buff ฟ้านะครับผมแล้วไปจบที่ buff แดงครับ ไอเทมก็จะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไอเทมให้ดูนะครับ แล้วพร้อม rune ด้วยนะครับ แล้วก็นี่นะครับพลังแฝงครับผม ข้างบนมีประเด็นครับหมึกกระโดดเข้ามาอาเลนฟันสวนอาเลเตอร์ไปเติมโอ้ โห first blood แรกครับผม เป็นฝั่งของเรานะครับ เก็บไปได้จากอาเลนครับ เก็บหมึกไปได้นะครับ ขึ้นมานะครับผม น่าจะจบล่างนะครับเลสเขาหายแล้วครับ โทนเอากำลังฟาร์มอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ โดนหลอดเลือดไป1ข้อนะครับ กด Recovery นะครับ ดูช็อตนี้กันก่อนครับ วิ่งเข้าไปหมุน skill 2ได้โทนมานะครับผม กลับไปฟาร์มนะครับผม Zanis ต้องการของนะครับ โอ้โห โทนบอกห้าวจังครับ ไม่ได้ห้าวนะครับ เป็นจังหวะที่ดีครับที่จะต้องเข้าไปนะครับเมื่อกี้ครับ ฟิวเซียนอยู่ L ขวาครับ เดี๋ยวเลสต่อเลยครับผม ฟาร์มเสร็จเดี๋ยวเราไปช่วยฟลอเรนติโนนะครับ ดูโนเนียอยู่กับโอเมนครับ แต่ข้างบนนะครับ ไฮยาเตะเก็บอาเลนไปได้ครับผม ตอนนี้เราได้ ulti มาแล้วนะครับ เดินยุ่มๆมานะครับ กด skill หนึ่งวิ่งไป ulti skill 2เรียบร้อยครับ โอเมนตายคาป้อมเลยครับผม เลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ของหลอดเลือดนะครับ เมื่อกี้เรากด skill หนึ่งไป แล้วก็ ulti นะครับ แล้วก็หมุน skill 2หนึ่งทีนะครับ โอเมน ไปเกิดบอเลยนะครับ ตอนนี้ขอไปรีเลือดก่อนนะครับ ค่อยกลับมาลุยกันใหม่ครับ อันเลนเก็บ mage ฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะครับผม ตอนนี้สกอร์ก็4-1นะครับ เราฆ่าไป2ตัวนะครับผม ได้ kill ไป2ตัวแล้วนะครับ ช็อตนี้มือกับไฮยาเตะ creep เข้าป้อมครับ รอจังหวะนิดนึงครับวิ่งเข้าไปแล้วก็ทุบครับ หมุนอีกทีไฮยาเตะ ใช้ skill หนีไปได้ครับผม วิ่งไล่อีกทีนึงไม่ได้นะครับ หมุน มือครับผม skill หนึ่งโอ้ไฮยาเตะลำมาครับ กดไม่ทันครับผม กำลังจะกดแข็งอยู่แล้วนะครับผมแต่กดไม่ทันครับตายไปนะครับ เกิดบ่อครับผม ตอนนี้หมึกก็ไล่ฝั่งไวโอมาครับอ้าวอเลเตอร์ไปล็อก โทนได้นะครับ เก็บโทนไปได้ครับผมฟลอเรนติโนถึงกับบอกว่าเก่งมากเลยนะครับอเลเตอร์ครับผมเอาหมึกยังไม่กลับนะครับ ช็อตนี้ อันเลนเข้าไปไล่ครับผมเรากด skill หนึ่งหมุนหนึ่งทีตีหนึ่งรอบครับผม จบที่เกิดบ่อนะครับสำหรับเจ้าหมึกครับผม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เรามาดูช็อตนี้ครับผม กด skill หนึ่งวิ่งไปนะครับ กด ulti skill 2ตี
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วก็กดแข็งแช่ไว้ครับผม
มันยอดมาก
skill หนึ่งรีพอดีครับ กดวิ่งออกมาครับ เลือดเหลือ2ข้อครับผมไฮยาเตะตายครับป้อมครับ หมุน โอ้โห หมุนไม่โดนครับ mage ฝั่งตรงข้ามถึงกับใช้ flicker หนีครับช็อตนี้ครับผมรอดไปได้อย่างหวุดหวิดครับ เลดฝั่งตรงข้ามเหมือนจะมีประเด็นนะครับผม ตอนนี้เราตีมังกรก่อนนะครับ มังกร patch นี้ถือว่าได้เปรียบนะครับผม มีประโยชน์อย่างมากครับมังกรครับ ตีเสร็จแล้วครับอ้อมๆเดินลุ่มๆไปครับ กด skill หนึ่งวิ่งไป ไม่เจอใครเจอซิลเซียนกด ulti ทุบหัวไปหนึ่งทีครับ ติด barrier ของซิลเซียนนะครับ ไม่ติดสถานะอะไรนะครับ ไฟช็อตก็ไม่มีนะครับเราได้ ดาบฟาร์มป่าแล้วนะครับ Zanis เป็นตัวละครที่ ต้องการ Damage ต้องการของพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเราช่วยหรือว่า kill นะครับ ก็จะเร่ง damage ให้ตัวเองได้นะครับ ตอนนี้บวกมา 4 แล้วนะครับ ฆ่าไป 4 นะครับ ตายไป 1 ตัวนะครับ ตอนนี้ฟลอเรนติโนเข้าไปลำไฮยาเตะครับ แต่ว่าโดนยิงสวนต้องวิ่งออกมาเราเข้าไปทุบโดนหมึกครับ หมึกเปิด ulti อยู่นะครับ ไม่เข้าเลยครับ ช่วงต้นเกมนะครับ ต้องวิ่งหนีแล้วครับผม เพราะว่าหมึกเจ้าหมึกนี้ทนมากเลยครับ ครับผมช็อตนี้ก็ออกมาแล้วครับ รอจังหวะครับ โอเมนถือดาบวิ่งไล่มาดึงไม่โดนครับ ช็อตนี้มาฟาร์มกันต่อนะครับผม อัปเดตสกอร์ครับตอนนี้ฝั่งเรา kill ไป 14 ครับ ฝั่งนู้น 8 ตัวนะครับผม เราฆ่าไป 4 ครับผม แล้วก็ตายไปอีก 2 ครับ เดี๋ยวตี blue ก่อนนะครับผม buff ฟ้านะครับ โอ้โห มีทิวเซียนอยู่แถวประมาณ L ซ้ายนะครับ เพราะว่ามีรูปทิวเซียนขึ้นนะครับไฮยาเตะครับอยู่ตรง L ซ้ายครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ให้ฟลอเรนติโนเรียบร้อยครับผม โดนลุมตายไปนะครับ ตรงประมาณเลดนะครับผม buff แดงของฝั่งตรงข้ามครับ ช็อตนี้รอจังหวะนะครับ โอ้ไวโอหมุนก่อนครับให้ barrier หายนะครับ mage ฝั่งตรงข้ามถึงกับ flicker หนีเลยนะครับช็อตนี้ ยืนดูนะครับ ดักหมึกโดดมานะครับ ไม่มีอะไรถอยครับผม เพราะว่าไม่มีเพื่อนๆอยู่รอบข้างนะครับ เข้าคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับผม มีฟลอเรนติโนเข้ามาเติมแล้วครับ เดี๋ยวฟาร์มต่อก่อนนะครับผม ยืนดักซุ่มก็ทำให้เราเวล up ช้านะครับ เงินเราก็ได้น้อยนะครับทำให้ไอเทมเราไม่ฟูนะครับ จังหวะนี้วิ่งขึ้นมาเลนบนว่าไงครับผมจ๊ะเอ ทุบเข้าไปหนึ่งทีหมุน เรียบร้อยครับผม ตัวแตกไปครับห้าวจังต้นเกมนะครับห้าวจังครับ
Okay. Yeah.
โทนเกิดบ่อครับผม ต้นเกมนะครับผมที่วิ่งเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับโทนตายไปนะครับ โทนก็ได้บอกว่าห้าวจังนะครับห้าวพอดีมาเจอกันอยู่ที่ฝั่งบนนะครับ เลือดโทนก็เหลือน้อยนะครับ กด skill 1ไปนะครับเมื่อกี้แล้วก็ทุบไปเก็บโทนไปได้ครับช็อตนี้ เรามาตีมังกรต่อเลยนะครับผมช็อตนี้เก็บมังกรให้เพื่อนนะครับผม ก็จะได้ buff กันทุกคนนะครับ อ้าว Broken Spear ได้แล้วนะครับ ช็อตนี้มีประเด็นอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวยืนรอนะครับรอดูเหตุการณ์แล้วก็รอ ulti ด้วยนะครับเห็นหมึก ไม่ทันครับลงไปด้านล่างต่อครับผม กด skill หนึ่งวิ่งไป โอเมนโดนฟลอเรนติโนลำก่อนนะครับโอ้โหอเลเตอร์จับสวยครับช็อตนี้เอ้าไฮเตะโดน dark ยิงคือตายครับผม หมึกเป็นไงครับหมึกไม่มี ulti ครับเรียบร้อยครับช็อตนี้หมุนเรียบร้อยโอ้โหเป็น triple kill ครับผม ของฟลอเรนติโนครับแต่เราเสียป้อมบนไปนะครับ เก็บไป4ครับกับเสียป้อมบน1ป้อมครับ ตอนนี้เราได้2ป้อมนะครับทั้งบนและล่างครับแต่ว่าเราเสียป้อมกลางไปครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ creep ครับผมให้ creep ชนป้อมนะครับ แล้วก็ตีครับน่าจะได้ป้อมนี้นะครับ ป้อมกลาง creep เข้ามันไวโอเลตยิงแตกไปแล้วครับผม โอ้โหเจอโทนไฮเตะห้าวเกินไปกลับไปสวนช็อตนี้เรียบร้อยครับผม กด skill หนึ่งแล้ว ulti หายเลยครับผมไฮเตะ มีเพื่อนเข้าไป ช็อตนี้โอเมนดึงไม่โดนครับ ครับ วิ่งมากระโดดทุบ หมุนเรียบร้อยครับโอเมน ช็อตนี้เก็บหมึกไปได้อีกครับผมฟลอเรนติโนครับ นี่นะครับดูนะครับเลือดเหลือนิดนึงนะครับผมแต่ว่าดูดเลือดขึ้นได้นะครับเราเอา rune นะครับผมดูดเลือดมาด้วยนะครับ ถ้าได้โอมิกอาร์มน่าจะดูดแรงขึ้นนะครับ เป็นชิ้นต่อไปนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ตีไปเรื่อยครับผม ตอนนี้ได้ buff ฟ้าแล้วครับฝั่งตรงข้ามตายไป5ตัวแล้วนะครับตอนนี้ไวโอเลตกับฟลอเรนติโนกำลังเก็บป้อมบนและป้อมกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาฟาร์มนะครับ ไปเรื่อยๆครับ 2,700 ครับเพราะว่าเราจะลงไปป้อมล่างนะครับ ป้อมบนยังไม่แตกนะครับแต่เราได้ป้อมกลางป้อมในไปแล้วนะครับเดี๋ยวตี dark เลยครับผม เพื่อความได้เปรียบนะครับผม ไวโอมาช่วยยิงนะครับ อันเลนกระโดดขึ้นมาครับเรียบร้อยครับ dark เป็นของเราครับฟลอเรนติโนลำอยู่ข้างบน 3-1 ครับเก็บโอเมนไปได้ครับ เดี๋ยวเราปล่อยเลนล่างเลยนะครับเพื่อจะเอาป้อมครับผม คลิปเข้าพอดีครับเข้าไปตีเลยครับไฮเตะไม่เข้ามานะครับไม่ต่อกรเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูเลนบนกันต่อนะครับ ตอนนี้ดันคลิปเข้าป้อมนะครับผม ฝั่งตรงข้ามก็พยายามเคลียร์คลิปเต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บคลิปเลนบนก่อนนะครับ เพื่อให้คลิปเข้ามาได้3ทางครับผม ตอนนี้มีประเด็นอยู่นะครับอเลสเตอร์กับฟลอเรนติโนนะครับ4 รุม 2ครับ หรือ2 รุม 4ช็อตนี้เข้าไปทุบเลือดหายเรียบร้อยครับ จบเกมครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้PCF ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ